อาจารย์คะปกติสนามอุตุนิยมวิทยาต้องมีมาตรฐานของพื้นที่กว้างหรือยาวเท่าไหร่คะ
ครับคือมาตรฐานในการของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเครื่องมือนะฮะ ปกติเนี่ยใช้ ยาว 9 เมตรกว้าง 6 เมตรก็พอเพียงนะฮะแต่นี้อย่างเนี้ยอย่างสนามจุดเราเห็นเนี่ย30
ค่ะ
คูณ 40 เมตร เนี่ยกว้างมากเพราะว่ามัน
ก็กว้างมาก
ตรวจกายเกษตรมีเกษตรเพิ่มขึ้นมาหลายจุดนะก็
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่บางแห่งก็ 10 คูณ 10 บางแห่งก็ 15 คูณ 15 ก็แล้วแต่พื้นที่แต่ละจุดแต่ว่าที่ใช้ได้ปกติก็คือ6
ค่ะ
คูณ 9 เมตร
ค่ะซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วไป
นั่นใช่ได้ ครับคือมาตรฐานอย่างแรกก็สำคัญมากคือว่าต้องอยู่กลางแจ้งนะฮะแล้วก็มีรั้ว ขอบชิดไม่ให้ สัตว์ต่างๆมารบกวนต้องอยู่ห่างจาก สิ่งกีดขวางตึก ต้นไม้เนี่ยต้องอยู่ห่างประมาณสัก2
ค่ะ
เท่า
อ๋อ
ของความสูงของสิ่งเหล่านั้น
ค่ะเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่ามันตอนปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะทำให้กระทบกระเทือนต่อข้อมูลที่เราจะตรวจ
ทีนี้มองไปรอบๆเห็นมีอุปกรณ์มากมายเลยใช้ตรวจวัดค่าอะไรบ้างคะที่สำคัญ
เราที่เราบอกแล้วว่าเราตรวจเกี่ยวกับ ข้อมูลเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศนะ
ค่ะ
ก็มีเกี่ยวกับนี่อย่างตู้สกรีนนี่ก็มีอุณหภูมิตุ้มแห้งตุ้มเปียก นี่ก็น้ำระเหยอันนี้ก็วัดปริมาณน้ำฝน
ค่ะ
แล้วอีกอันก็วัดความยาวนานแสงแดด แล้วก็อีกตัวก็วัดลมผิวพื้น
ค่ะ